เสียงห่านแตกของผมมันย่างลงมา ห่าน มันกำลังย่างลงมาจน มาหากินหญ้า ย่างลงมาถึงถึงคอก ห่านคนข้างบ้าน หากินหญ้าบ่วะ ห่าน ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินดุง ห่านฟ้าห่านดิน แม่นห่านดิน แม่นห่านฟ้าเด้ ห่านฟ้ากินดุง ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินดุง กำลังไหม้กำลังสุก กำลังไหม้กำลังสุก เอากูไม่ได้ยินเสียงมัน เจ้าของเขาไล่กลับเหรอ ไล่กลับเสือ ว่านไปทางป้านะอยู่แกนะ มันหกไหล ไปตัดเงาอันนั้นนะ เงากอไผ่นะมันมันหก ย่านงูย่านเหนียวตัดออกเลย ตอนแรกว่าจะว่าตัดอยู่แล้วมันหกเอาไว้เอาไว้บังลมนะย่ำพายุมา ย่านงู ย่านงูเขียวงูเห่ามันไหลงูเห่ามาเนี่ย มันสนดูย่าน ตัดออกก็ดี คันตัดออกมันก็มันก็เปลี่ยนที่มันบ่มีงูมีเหี่ยว คันคันบ่ตัดก็เอาไว้บังลมเลยล่ะ บังลมมันมันเย็นดีนะมันห่ม ไปทางออกตัวว่าแล้ว เศษมันก็กองไว้อยู่ข้างนั่น นี่มันหลังหมองกว้างเลย กอง จูนพูนอยู่ ซ้ำกันแล้วกับอันตึกถล่ม ซ้ำกันกับตึกถล่ม ตึกถล่มมัน จตุจักร สูงท่วมหัว ตัวเสียบตา เสียบกวนไป เอา ไม่ควร ตึกถล่มนี่ พม่า ฮอดสองพันเลย ตาย บาดเจ็บสามพันคน ตึกถล่มแต่วันที่ยี่สิบแปดนะ ไม่ได้มื้อที่หกนะผ่านมาหาหกมื้อแล้ว สองพันแหละ ตอนนั้นพันเจ็ด พันเจ็ดคน มันอยู่ฮอดสองพัน พม่า พม่ายังหนักหนักกว่าเรา พม่าหนัก ไทยอยู่อั่นไทยแลนด์บ่บ่หนักคือ พม่าจั่งซั้นน่ะโว้ย ได้สองพัน ประเทศไทย พม่ายังหนัก มุ่นเบิดเลยว่าแม่นอั่น เจอ เอฟ สิบแปด คือกันน่ะกับอั่นปาเลสไตน์กับ อิสราเอลมุ่นอำยับเลย อยู่อยู่ฉนวนกาซา บ้านเรือนนี่มุ่นว่ามันหมาหยำ เลี้ยง ของแท้เนาะ ไฟไหม้ ลูก จักลูกหยังเลย ลูกมันแมวเห็นมัน ไฟแห้ง มันยังสูงไว แต่ยังบ่สูงหรอก แข็งแรงๆอยู่ วิ่งไฟลงอีก สองพันกว่าคนเลยประมาณ ก็อย่าว่าให้เป็นหมื่น มันจะตายลงเรื่อยๆเด้อ พวกเก็บศพพวกเอาเอาศพไปแล้วแล้วก็ทยอยตายลง ศพก็เก็บยังบ่เบิดอยู่ หลายๆ ไทยก็เป็นจังซั่นเด้อว่ะไทยแลนด์ เอาเป็นจังซั่นเลยไทยแลนด์มีอะไร ไอ้เดียมันเหี้ย คนดีคนบ่มี เหี้ย คันเหี้ยก็เป็นเหี้ยอยู่อยู่อยู่เจ้าของคืออยู่มันจะเป็นเหี้ยที่หม้องอื่น เหี้ยที่อยู่ของเจ้าของ คันเหี้ยใส่ผู้อื่นนี่โอ้ยตาย บ่เข้าท่า อันนี้เหี้ยอยู่ของเจ้าของ บ่ได้เหี้ยอยู่ของเจ้าของ เหี้ยผู้อื่นนำ มันหนักเกินแล้ว วุ่นวายนะ เอา นั่นสุดสิบุ